สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheOldMan ช่องที่จะเล่นเกมไปจนแก่ พบกับผมนิก TheOldMan วันนี้เรายังอยู่ในเกม Barotrauma EP ที่ 4 กันแล้วนะครับ สำหรับลูกเรือใน EP นี้มีดังนี้ครับ เอาล่ะ โชคชะตาของพวกเขาจะเป็นอย่างไรใน EP นี้ ไปรับชมกันได้เลยครับ พลทหารอาร์ม คุณอยู่ตรงนี้แล้วดูต้นทางนะ
ครับผม ต้นทาง
คุณเข้าใจไหม
ครับผม
โอเค กัปตันมา
ฝั่งนี้มีคนเดี๋ยว
พาคนออกมา พร้อมไหมได้ไหมทหารอาร์ม
<laughs> เขาเห็นเขาผ่านมาอยู่นะ
เขาไม่เห็น
ไหนอะอยู่ไหนอะมีว่างไหมอะ
ไม่เห็นไหม ตอนนี้ว่านะครับเข้านะครับ
ออกไป มาให้หมดแล้วหยุดยัง
อยู่แล้วไปห้องเราเลย
ข้างบนมีชุดอ่ะ
ห้องนี้คนนี้คนนี้คน
เดี๋ยวห้องนี้ก่อนตามไปดูต้นทาง
ห้องนี้มีคน
โอเคสะดวกครับ
แล้วใครจะเอาคนออกมา
สะดวกครับสะดวกครับสะดวกครับ
ตกใจหมด
ไม่ต้องใจ
เฮ้ย ทำไมน้ำท่วมอ่ะฮะ
อ้าว
นั่งอีททำไมน้ำท่วมเรือ พลทหารอาร์มขึ้นมาอีกชั้นขึ้นมาอีกชั้น
ครับผม
พร้อมไหม
เดี๋ยวเพิ่ง
อ๋อ
เนี่ยผมจะไปบ้านก่อน
เอาแสลงเนี่ย
แสดงไม่ต้อง
มันมีอะไร
เราอย่าทำมุมมากนะครับเขาเห็นนะไอ้ตรงหน้าประตู
อยากได้ชุดห้องนี้นี่จะเอาคนออกแล้วเนี่ย
เขา จ้องหน้าผมอยู่
เอาออกไปเลยนี่
คุณ
ได้
ได้เหรอ
ได้ออกไปเลยไปห้องนู้นเลยเปิดประตูให้เอาไป
ได้สิ อาร์มลากไปสิกดตัวเฮดเอาลากไป
โอเคครับผม
เฮ้ยมันรำคาญละ
ผมลากไปไม่ได้ใช่
แต่มันมองเห็นเนี่ย
นี่มันมองเห็นเขาไม่ได้ตอนนี้เอาไม่ได้
แล้วเขาบอกว่าอะไรเขาพีใครเขาพี
ได้มันบอกให้ปล่อยมือ
ถ้าเกิดยืนบังอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้
น่าจะเห็นอยู่นะ
มันไม่น่าเห็นดิเขา
เห็นเขาตรงหน้าผมอยู่เห็นไหม
เดี๋ยวขอไปเก็บของที่ได้ก่อนรอมันออกก่อนนะ
ไม่ได้ออกผมว่าดูตรงไหม
ถ้าเกิดมันไม่อยู่นี่คือเขาเอาเลย
ได้เอาเลย
มันยืนจอบเลย
เดี๋ยวนอนรอ
เดี๋ยวนะโซน่าเราหายไปโซน่าเราหายไปอันนึงอยู่ที่ใคร
มันไม่ออกแล้ว
เขาไม่ครับเขา
เสร็จแล้ว
โอ้
เรียบร้อยแล้วอ่ะ
อยากไวอะไรวะเนี่ย
ได้
ผมอยากจะเป็นของเลยเนี่ย
ออกซิเจนมาด้วยใช่ไหม
ไอ้อย่างเราจะเอาห้องน้ำมีออกซิเจนไหม
ข้างล่างตรง
ข้างล่างคุณมีไม่ใช่เหรอดู
ว่าไม่ต้องเล่น
เอาเอา
เอาให้หมดออกซิเจนออกซิเจนเราได้เอาได้ เราได้ออกซิเจนมา13กระป๋อง อ่ะ
ผมเลยอย่างชอบ
อาร์ม
ครับผม
เอาไปใช้ตรงไหนไออีฟ มึงขน ชุดดำน้ำที่ไม่ใช่มือแดงอ่ะ สองตัวไปย่อย
ที่ไม่ใช่มือแดงนี่นะ
เออที่อยู่ในตู้เราอ่ะไม่ใช่มึง
เอาของเราไปย่อยแล้วเอาของที่ขโมยมาไว้
เพราะเราย่อยของที่ขโมยมาไม่ได้ที่นี่อ่ะ
อ๋อ
ไอ้อีฟเอาถังออกซิเจนออกก่อนด้วยนะก่อนย่อยอ่ะ
เดี๋ยวออกจากรีบไปเลย
อาร์มเอาออกซิเจนที่ เป็นของเราอ่ะ8ถังมาย่อย
จะ
แปดถังไปย่อยครับผม
ตายจะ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 ตาย
เช่นเราแปดถังไปย่อย
แล้วจะตาย
จะใส่เซ่
ไอ้อีฟมีที่พื้นอีกตัวนะ
โอเคโอเค จะตายจะตายแล้วเยอะรอด
มันถือไปได้แล้วไม่ต้องใส่ไปก็ได้นะ
เอาเมื่อกี้ใส่ไปเลยบอกว่าให้เอาเสียออกเขารีบวิ่งเลย
มันถือไปได้
เอาละ ไอ้พวกลูกลิงทั้งหลาย วันนี้เรามี3ภารกิจด้วยกัน เป็นภารกิจส่งของ2ภารกิจ และภารกิจขุดแร่1ภารกิจ เข้าใจกันไหมทุกคน
ครับจ่า
ก็เจอแต่
ครับ
คุณหมอหวังว่าสติคุณยังดีอยู่นะครับ ทุกอย่าง
จ่าผมเชื่อว่าหมอ
ทุกอย่างพร้อมแล้วกัปตัน
กัปตันกำลังจะออกเรือไปขุดแร่ค่ะ อยู่ข้างล่างเรา
เอ๊ะจ่าครับพาคุณระเบิดเอาไว้ข้างบนใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ฮาบูระเบิดไว้ที่จ่า
โอเคงั้นเดี๋ยวก่อนทิ้งกล่องไว้ก่อน ว่าไงหมอ
พลทหารอามาเอา fuel rod ที่กล่องด้วยนะอยู่ที่ห้อง airlock
ครับผม คนนี้คือใครนะครับที่เขา
คนนี้ใครครับ
การเดินเข้ามา
เป็นบุคคลที่เราต้องไปส่งครับ
อ๋อโอเค
เรามีภารกิจส่งคนแล้วก็ภารกิจส่งอุปกรณ์พยาบาล
อุ้ยคิดได้วันนี้
อ่า เดี๋ยวแร่น่าจะอยู่ในถ้ำเดี๋ยวจะจอดเรือไว้ข้างนอกให้
หมอไม่เก็บซากนะครับบอกก่อน
ในช่างอีฟครับเดี๋ยวคุณออกไปกับผมนะ
ครับ อ้าว จ่าครับทำไมจ่าไม่ใส่ออกซิเจนนะครับจ่า
ก็ชุดคุณที่เอามาไว้คุณไม่ใส่ออกซิเจนให้ผมอ่ะ
เอาไฟฉายกับโซน่าไปด้วยนะแร่ค่อนข้างเยอะเยอะมากเลย
ได้ครับกัปตัน เดี๋ยวนะ ไฟฉาย โซน่า พลทหารอีฟเอาไฟฉายไปด้วยนะครับ แล้วก็ plasma cutter ด้วยพลทหารอีฟ
มีติดตัวอยู่แล้วครับ
plasma cutter นะ
ใช่
ติดตู้
ใส่ในวิดดิ้งทู
ไม่ใช่
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีตัวอยู่ท้ายเรือดูท้ายเรือ
ไม่ใช่วิดินทูนะ เดี๋ยวก่อนไปขุดเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
ตัวอะไรว่ายเข้ามาที่ท้ายเรือ
ท้ายเรือไหนบนล่าง
มันกำลังไปข้างบนแล้ว
ด้านล่างตัวหนึ่ง
อ้าวอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างด้านล่างด้านล่าง
มีความเสียหายไหมครับ
อะไรวะ
ตอนนี้มองไม่เห็นแล้วแต่
ไปแล้ว
หมดยัง
ไปแล้วไม่มีแล้ว
ปลอดภัยหรือเปล่าปลอดภัยที่จะออกหรือเปล่า
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วไม่มีอยู่ในเรดาร์แล้ว
โอเค
งั้นเดี๋ยวหมอไปเก็บซากแล้วกันครับ
และ อีฟที่มึงถืออ่ะมันคือที่ซ่อมเรือนะไม่ใช่ plasma cutter นะ
นี่นะ
โอเคโอเคอ่ะ ไป
จอดให้ชิด
คุณหมอไปเก็บซากเราไปถ้ำกันอยู่ตรงไหนครับกัปตัน
เดี๋ยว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  ตั้งอยู่บนเรือเหรอ
ถ้ำอยู่ไหน
ตั้งอยู่บริเวณท้ายเรือ
ซากมันน่าจะตกไปข้างล่างอ่ะกัปตันเห็นหรือยังเห็นอยู่หรือเปล่าอ่ะ
ซากอยู่ไหน
กัปตันเอาเรือขึ้นนิดนึงดีกว่าเดี๋ยวเกิดเหตุการณ์คนมายุ่งกับเรืออีก
เฮ้ย ตกอะไรไม่รู้ ปลาอะไรวะ
ทำไมผมรู้สึกไฟตก
เดี๋ยวไออีฟไปไหนเนี่ย
มันเจอตรงไหนอะ เจอตรงไหนอะ
อ๋อไอ้เฮียชุดเฮียนี้แม่งโคตรช้าเลยอีฟ
เรือตรงปากถ้ำค่ะ
ไม่หมายถึงซากไปไหนแล้วครับ
เก็ตแล้วชุดมัน
เออมองไม่เห็นซากแล้วอ่ะ
ว่า เป็นชุดสลับไป
โอ้ย ไออีฟแม่งคนละทางเลยมึงพามาทางไหนเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปส่องที่ปืนก่อน
กลับแล้ว ผมกลับมาแล้วครับ
ไม่เห็นเลย
ข้างล่างน่าจะเป็นพื้นนะถ้า
ซากไปไหนวะไม่เห็น
อืมไม่รู้ตกไปไหนแล้วผมกลับมาแล้ว
เออหาไม่เจอ
เฮ้ยเจอแล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ยๆเสียงอะไรเสียงอะไร
แอร์ล็อก แอร์ล็อกมีอ๋อคนกำลังเข้าใช่ไหม
ไม่ใช่ไออีฟนั้นไอ้นี่ไม่ใช่ตรงนั้น ลงมาลงมาลงมา
อยู่ไหนกัน ลงมาอีกค่ะลงมาอีก
ทำไมเจอแต่ไอหินเลือดทั้งนั้นเลย
อ่า ค่อยๆเฉียงไปทาง เหนือ ทางเหนือคืออะไรวะ ตะวันตกเฉียงเหนือ
ทางซ้ายทางซ้าย
เลยแล้วนั่นน่ะ
นี่เจอแล้ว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 เดี๋ยวต้องทำลายไอ้นี่
เออเจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อ
ไอ้พวกนี้ก่อน
แต่ว่า ข้างบนอ่ะมีอีกเยอะเลยนะ
อุ๊ย
โอเคครับ
อ่าฮะ
มีคริสตัลไลท์ด้วยใช่ไหมวะ
เดี๋ยวเก็บหมดเดี๋ยวเก็บหมดเดี๋ยวหมดทุกอย่างเลย
ตัวไหน
เออ ช่างอาร์มครับ
ครับผม
ระหว่างนี้ออกไปข้างนอกลองเช็คตัวเรือที่เมื่อกี้มีตัวมาเกาะแกะเรือเราข้างนอกอะ
โอ้โฮ
ได้ครับผม
เอ่อมันเป็นน้ำเชี่ยวนะครับระวังด้วย
อืม
น้ำเชี่ยวในถ้ำเหรอคุณหมอ
ภายในนั้นน่ะ ใช่ น่ากลัวน่ากลัว
แต่ตรงที่ลงไปเก็บเมื่อกี้ก็มีเชี่ยวนิดๆนะ
อีฟมันหมดแล้วมันหมดแล้วไออีฟกูเก็บเองกูเก็บเองจะได้ไม่แย่งสล็อตกันมึงทิ้งมาอันนึงอ่ะที่มึงเก็บอ่ะ อ่ะ ไปทางไหนต่อ
เอ๊ะ ใครออกไปข้างนอกอ่ะอ๋ออาร์มเหรอ
ผมครับผมกำลังออกไปครับ ผมเอง
นั่นดิ
อ๋อข้างบนมีใช่ไหมข้างบนก็แปลว่าตรงเมื่อกี้นี่
กัปตันไปทางไหนต่อ
นั่นแหละขึ้นไปทาง12 นาฬิกาแล้วค่ะขึ้นไปเรื่อยๆนั่นแหละ
โอเค
อ๋ออุ้ยเกือบ
แสดงซ่อมเรือ
โดน
หมอรู้สึก
เกือบ
ระวังปะการังด้วยนะมีไหมอะ
วับ
เมื่อกี้เกือบโดนแล้วเกือบโดนโดนปะการังจิ้มตาแล้วเมื่อกี้
โขดหินอะไรพวก ถ้าเกิดโดนไปดิวกับหมอเองนะ
ๆหมอรู้สึกวับ
มันภารกิจ2 ดาวอ่ะเช็คดีๆนะมันอาจจะเจอ
ตก
อะไรบางอย่าง
ๆบางทีลงไปในถ้ำพวกนี้จะเจอมัดแรปเตอร์อยู่นะฮะ
อุ้ยน้ำน้ำเช่ตามที่หมอบอกเลยไม่
ระวังด้วย
ยิงไม่ได้โดนน้ำพัด
นี่เอาปืนไปหรือเปล่า
เอามาไออีฟเอาปืนมาหรือเปล่า
ตอนนี้ยังไม่มีอะไร
ปืนอ้าวไอ้นี่ต้องพกด้วยเหรอ
เอา อันนี้คือมึงฝากชีวิตไว้กูใช่ไหม
ใช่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 
ชุดหนักหมอไม่ลากนะฮะ
นี่ขึ้นไปอีกนิดก็จะมี
เหนื่อย <chuckles>
เชี่ยเดี๋ยวนะ
จะได้
ขึ้นไปได้
ใส่ได้ป่ะใส่ได้ป่ะ
ขึ้นไป
อีกครับ ขึ้นไปได้อีกมีอีก
อ่าฮะแป๊บ
ใช่
ไปวะ
หนึ่งแป๊บหนึ่ง
ป่ะเนี่ย
เนี่ยเออขึ้น
โดนน้ำดันอ่ะใช่ป่ะนี่
อะไรนะ
ไอ้ตัวเนี้ยมันโดนน้ำดันเนี่ยที่ตัวขยับขยับเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่ใช่โดนน้ำดันอยู่
มีกระแสน้ำอยู่
ทำการซ่อมเรียบร้อยครับ
โอ้เยอะมากเลยแม่เยอะเยอะเยอะ
ใช่
เยอะครับเยอะ
ใช่เยอะ
เอ๊ะ
ขอ
น้ำ
เดี๋ยวมีคนไปประจำที่ปืนหน่อยค่ะที่หน้าเรือเหมือนมีตัวอะไรว่ายเข้ามาอยู่
อ่าครับ
ไกลมากเลยนะ
4 นาฬิกา เอาไว้ไม่รู้เหมือนกันกลัวไว้ก่อน
ต้องผม
<laughs>
ไหนวะ
เออ
ปลาครับปลาปลา
เนี่ ย ปลาใช่ไหม
ปลาปลาปลา
ผมไม่เห็น
มีแต่ปลา
ปลา
ไออีฟกูของ
ไม่มัน
ไออีฟเป่ากูเต็มแล้วมึงต้องเก็บ
โอเคโอเค
ยังไม่ได้เข้าใกล้รัศมีขนาดนั้นแต่เห็นอยู่ปลายๆเรดาร์อยู่
อืมไกลๆไหม
ได้ครับผม เล็งปืนอยู่ครับ ถ้ามีเรียกผมใหม่นะครับผมซ่อมไฟก่อน
เฮ้ยเฮียกระแสน้ำ
น้ำมันแรงมากอ่ะ
อีฟสามแร่เนี่ยมึงต้องเก็บ
เออเออเอ๊ะเริ่มไกลเริ่มไกลแล้ว 2เมตร
เนี่ย ใช่เริ่มใกล้เข้ามาแล้ว
เออ
2 เมตรอะ <chuckles>
ขอ
ใช่2 เมตร3 เมตรด้วย
เยอะแล้ว
อาร์มพกกระเป๋ามาเก็บแร่หน่อยแร่แม่งเยอะเยอะเกินไปว่ะ
มีตัวกำลังจะเข้ามา
อ่า กระเป๋าแล้วครับ
ใช่ใช่
กระเป๋ารับทราบครับผมจะ
อีฟเก็บยังตรงนั้น
มีตัวจะเข้ามา3 ตัวนะ
อ่าเดี๋ยวถ้าเกิดอย่างนี้ผมต้อง
ให้การดู
อะไรจะไม่นี่
ยิงมันก่อนหรือเปล่า
ให้การดูปืนเรือแล้วอาร์มพกปืนพกมาอันหนึ่งกับกระเป๋าถืออะ
ปืนพกหนึ่ง
ท้องเรือยิงได้ไหมเนี่ยปืนใต้ท้องเรือจะมองเห็น
มองไม่เห็น ยังไม่เห็น
ปืนพก ปืนพกไม่อยู่ในที่
ปืนพกมันอยู่มันติดอยู่ผนังข้างตู้ยา
ไม่มีปืน
ใกล้ยังครับ ยังไม่เห็น
ใกล้เข้ามาแต่ว่ายัง
ไออีฟเก็บยังสามอันเนี่ย
ไม่ได้ใกล้มาก
มันอาจจะตาม
ไหนมึงวะกูยังเห็นอยู่
โซน่ามานะ
ใช่ใช่กำลังตามโซน่ามา
เลยนะ
อ๋อนี่ไงเออ
ปิดก่อนได้นะครับ
เออ
มันจะเห็น
กัปตันขอ แร่หมดยัง
ปิดแล้วเหมือน
ไม่
หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
หมดแล้วนะหมดแล้วนะโอเค
เดี๋ยวปิ ดโซน่าแป๊บนึงปิดแล้วเหมือนตาบอดเลยอะใช่ปะ
อีฟ อีฟกลับเรืออีฟกลับเรือ
ใช่ก็ปิดแล้วมันตาบอดอยู่แล้วแหละครับ
เอออาร์มกลับเรือเลยไม่ต้องละ
ไม่ต้องนะครับรับทราบ
ไออีฟทางไหนวะ
นับก่อนเผื่อมันจะหายไป
ทางนี้ป่ะ
ปึ๊บ
เอา
ยังอยู่
เอ๊ะ
กายเปิดใหม่เหรอ
เจอยังนิก
เจอเออกูช้าชุดมันหนัก
ตามมาตามมา
เหมือนตอนปิดโซน่ามันจะนิ่งนะ
มันนิ่งครับมันตามเสียง
ใช่ใช่ถ้าปิดโซน่ามันก็จะไม่ตาม
มันรีบรีบขึ้นมาเลยครับมันอยู่ไม่ไกลมาก
อ่าฮะ
ใช่
กำลังมาแล้ว
มันยังหาเราไม่เจอ
เดี๋ยว พอเราขึ้นเรือแล้ว พลทหารอาร์มรีพวกแบตเตอรี่พวกออกซิเจนให้เรียบร้อยด้วยนะครับ
ครับผม กำลังซ่อมเครื่องอยู่แล้วก็ซ่อมใต้ท้องเรือเรียบร้อยครับ
ก็สี่ตัวแล้วรีบขึ้นมาเลย
เยอะครับ
มาแล้วครับ
เยอะขึ้นเรื่อยๆ
เปิดเลย โอเคเข้ามาละ
เข้าหมดยัง
เข้าหมดแล้วเข้าหมดแล้ว
อ๋อเท้าเรือเดี๋ยวนี้เลย4 นาฬิกาวิ่งตรงเข้ามาแล้ว
โอ้ผมไม่ชอบซะเลย
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ครับ
ไออีฟแร่ไปเก็บที่นู่นนะที่ตู้กลาง
แล้วค่ะ
ไออีฟมึงเอาออกซิเจนสำรองไปกี่ถังวะ
ออกเรือแล้วออกเรือแล้ว
ไม่เอาไปเลย
มึงไม่ได้เอาออกซิเจนไปเลยเหรอมึงแม่งใจมึงได้เลย
ปัจจัย
โหมากันอีกหลายตัวเลยนั่นนะ
ผมยิงไปแล้วนะ
ใจต้องถึงหน่อยใช่ไหม
ไม่เห็นแล้ว
ใช่ใช่แต่ว่ามันมีเหมือนตามมาอีกสามตัวแต่ว่าพวกนั้นตายหมดแล้ว
เฮ้ยเก็บเข้าตู้ดีๆอ่ะมาแล้วมาแล้วกันมา
ผมไม่เห็นแล้วอะ
อยู่ไหนอยู่ไหนที่ไหน
ผมยิงทิ้งไปแล้ว หมดแล้ว ไม่รู้มันตามมาไหมถ้าตามก็อยู่ท้ายเรือแล้วมั้ง
เออ ใช่ตอนเนี้ยมันอยู่ท้ายเรืออยู่
ท้ายเรือทิศไหนอ่ะ
อยู่6 นาฬิกาพอดีแต่ว่ามันยังไม่ตามมา
อ่า
มันโลมากอะผมยิงไปเกือบตายแล้ว
เอาเช่เช่เช่ชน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 
โอเค
ชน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 
โอเค
เฮ้ยเหมือนท้องเรือมีอะไรอ่ะ
ไปที่
เออนั่นแหละเดี๋ยวเรือจะชนเดี๋ยวถอยก่อน
ผมยิงมันไปเกือบตายแล้วฝากด้วยครับ
ครับได้ครับ
โอเคประจำปืนละ
เฮ้ย ระวังระวังระวังปืนซ่อมของคุณนะครับ
ไอชุด
กลัวเหลือเกิน
เออกำลังวิ่งมาที่ท้องเรือค่ะ
ทิศ
6 นาฬิกาเลยกำลังวิ่งมาแล้ว
โอเคยิงละ
อย่าลืมออกจากชุดนะครับผมพี่อีฟ
ไม่ครับผมเผื่อไว้ก่อนครับไม่อยากโดนเหมือนครั้งที่แล้วครับ รู้จักคำว่าแรงดันน้ำอัดตายไหมครับ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็นยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
อ่ามีต้องไปซ่อม
โอเครับทราบเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นจุดประทะแล้ว
ศพมันบังอ่ะศพมันบังยิงไม่ได้ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
ตายหมดยังอ่ะ อันขึ้นไปข้างบนเลยปืนข้างบนเรือเลย
ไม่ได้ไม่ได้กดเรือลงหน่อย
กดอยู่กดอยู่
ช็อตไฟฟ้านิวช็อตไฟฟ้า โอเค
ตายหมดแล้วหมดแล้ว มี
เฮ้ยพี่อย่ายิงผม
ซ่อมที่หน้าเรือค่ะ
ตายหมดแล้วตายหมดแล้วสี่ตัว
จะเก็บไหม
เก็บทราบ
มันได้เลือดเอเลี่ยนอ่ะหมอจะเอาปะ
จริงๆไม่จำเป็น ผมว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรอะไปก็ได้นะ
โอเค แต่ว่ามันติดอยู่ตรงไหนท้ายเรือเหรอ
มาตอนนี้มันอยู่ท้องเรือสองตัวแล้วก็ ท้ายเรือ
เออเนี่ยเห็นท้อง
ท้ายเรือมันไม่ได้ติดเรือเราอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อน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 
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
Sorry sorry
โอ้ย โอ้ยโอ้ยร้อน
ใครร้อนทำไมการร้อนอ่ะ
ทำไม ร้อน
ช่างอยู่ๆก็เอาทอสมาจี
อ้าว
<chuckles> ไม่ใช่ผมนะ
อ้าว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 
อ้าม
ไออีฟไออีฟ
<laughs>
อีฟอีฟอีฟ
เอาอีฟเหรอ
ไออีฟ
อีฟอีฟกำลังซ่อนอยู่กลางมันโผล่มาพอดีบ้าโดนเลย
เอาสรุปใครผิดใครโผล่ใครซ่อม
ไออีฟ
ผมเดินมาแล้วอยู่ๆเขาก็จะซีลประตูห้องยาไว้ไม่รู้ทำไปทำไม
เอาจ้า
ใช่
จ้าตัดสินดิ
นี่
ไม่ต้องตัดสินหรอกแค่ชื่ออีฟก็รู้แล้วว่าใครผิด
ถ้าผมผ่านได้
จำเป็นต้องตัดสินด้วยเหรอ
หมดแล้วนะ ได้ถอดชุดแล้วนะ
ถอดเถอะครับ <chuckles>
ไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกจะตายจริง
โอ้โฮผมละกลัวเหลือเกิน
เอออย่าได้หวั่นใช่ป่ะ
ปวดเถอะครับ ขอร้อง
บอกขอร้องเลย
ต้องเปลี่ยน
กันนะเก็บแฟลชก่อน
เฮ้ยแล้ว แร่เราหายไปไหนหมดวะเนี่ย
อ้าว
เก็บแฟลชในไอ้นี่
อ่า
ดีมันสล็อตเยอะ
ผมยัดกระเป๋าไปแล้วยัดกระเป๋าไปหมดเลย
อ๋ออ๋อยัดกระเป๋าโอเค
ยัด
นี่มันมีตัวหนึ่งติดเรือเรามาเรื่อยๆเลยเหรอ
สองตัว เหลือตัวหนึ่งละติดท้องเรืออ่ะไปละไปละไปละหลุดไปละ
อ๋อ
มีจุดต้องซ่อมไฟบอกผมครับ
ยังไม่มีค่ะ
ได้ข่าวว่านายช่างหลิน
ทำไมวันนี้เราชิลจังวะเนี่ย
โอ้โฮพี่พูดอย่างงี้อะ พี่พูดอย่างเงี้ย
เป็นคำต้องห้ามนะ
เออ
อืม
กลัวเหลือเกิน
เออ
ใช่เหมือนรถติดอ่ะ
ภารกิจ ขนยามันได้แค่960อะ แต่ยามันเพียบเลยนะ
โอ้โฮตัง
เออ
ตัง
แต่จะขโมยเหรอไง
โยนยาทิ้ง
ผมแค่ถามความเห็นครับกัปตันผมให้คุณหมอตัดสินใจแล้วกัน
โอ้โห ผม
คุณหมอคุณคิดว่าไงครับ960 กับของที่เรา
ไปส่ง ไปส่งดีไหม ผมว่า แต่ถ้าเราต้องโดนสัก
ทำไม
faction หนึ่งตามล่าผมว่าไม่ค่อยคุ้มหรอกมั้งครับ
สักครู่นะคุณหมอผมขอ
เหมือนไม่ได้ขับเรือดำน้ำเลยเหมือนขับเรือโจรสลัดยังไงไม่รู้ทุกวันนี้
อืม
มีแร่เก็บแร่ไหม
เก็บครับคุณกับเก็บกับตันเก็บเราจะเก็บทุกอย่างเราจน
เดี๋ยว
ตอนนี้เราจน
แต่ว่าก่อนจะเก็บมันมี
เอ๊ะ บนหัวบนหัวบนหัว
ที่ 12 นาฬิกากำลังพุ่งเข้ามาบน
บนหัวบนหัวบนหัว
เรือค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บนหัว
มัดแรป
โอ้โฮ
มันแรปเตอร์มันอยู่ท้ายเรือมันอยู่ท้ายเรือ
เตอร์ มัดแรปเตอร์ ตายตายหนึ่ง
ตอนนี้ไปท้ายเรือแล้ว
ผมได้ยินเสียงน้ำ
ตายสองพอ
เรียบร้อยน้ำรั่ว
จอดได้
โอเคได้ยินเสียงน้ำไปแล้วครับ
ใช่ไหมครับผมได้ยินเสียง
ไปกับซาก
อ่ะคุณหมอคุณหมอเอา
น้ำ
เอ
ไปเก็บกู้คุณหมอไปเก็บกู้หน่อย
เนี่ย
อยู่ไหนเนี่ยซากอยู่ไหนเนี่ย
เอานะ
เอเลีย
เอา
โอ้ย
น
ชิบหาย
เกิด
กัปตันมึนไปเลยทีเดียว
เกิดอะไรขึ้น
เอเลีย
เห็นมันไม่น่าพูดเลยถูกไหม
น
เดี๋ยวนะหมอเรือกำลังจม
เออ ว้าย
โอ้ย
เออเรียบร้อย
หมอขึ้นไปทะขึ้นไปเฉียงซ้ายเฉียงซ้ายเฉียงซ้ายเออนั่นแหละตรงไปตรง
ฮะ
เฉียงซ้ายเฉียงซ้าย
ไปตรงไปตรงไป
เสียงซ้าย
เดี๋ยว
อ่ะนั่นตัวแรกนั่นตัวแรก
แล้วเมื่อกี้ทำไม มีอะไรมาชนเรือเหรอ
แล้วก็ไปทางซ้าย
อะไรระเบิด
นั่นน่ะอีกตัวหนึ่ง เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นทำไมเรือตอนทำไม
เออทำไมเรือระเบิด
นั่นดิ
ใครซ่อมอะไรแล้วมอนิเตอร์ระเบิดเหรอ
ข้างล่างห้องเครื่องปกตินะครับเมื่อกี้
ตอนนี้ airlock พังอยู่ด้วยนะ
ไม่ที่จอมอนิเตอร์อะ ระเบิดตุ้มตามเมื่อกี้
ก็แสดงว่ามอนิเตอร์พังหรือเปล่า
ใครไปยุ่งอะไร
เดี๋ยวก่อนนะ
ไอ ช่างไฟมันไม่คอยดูอะ
มอนิเตอร์เอ๊ะเมื่อกี้ผมไปซ่อมตรงด้านหน้านี้แล้วนะ
โอ้
เอาละ
ไหนซ่อมเอง
เออ
อ๋อเห็นแล้วอ๋อได้เลยครับ
เฮ้ยเชี่ย
น้องอาร์มซ่อมนะ
อ๋อ
อีฟไปเก็บแรกกับกู
ได้เลยครับจัดให้
เอาแต่พี่ซ่อมอยู่นี่หว่า
เฮ้ยอย่าง
อุ้ย
ว่องไว
เท่
น้ำรั่วน้ำรั่วน้ำรั่ว
เดี๋ยวนะใส่ได้เหรอ
เอ๊ะเมื่อกี้มาดูตรงนี้แล้วเมื่อกี้
จริงป่ะเดี๋ยวนะใส่ได้เหรอวะ จริงดิ
อีฟของพร้อมไหมเนี่ยไปเก็บแร่อะ
เฮ้ย เฮ้ย
ของครบของครบ
อะไรกับกัน
จ่า
เออใครไปซ่อม airlock หน่อยค่ะ
จ่าดู
โอ้ยเฮียได้ก่อไอเฮียไอเฮียไอเฮีย
เออ
ไอเฮียตัวเฮียอะไรเนี่ย
โอ้
ครับผมเกิดอะไรขึ้น
เอลี่ เนี่ย
เดี๋ยวข้างนอกเกิดอะไรขึ้น
เชี่ยจ่าลองยิงดูก็ได้นะมัน
ไอโอ้ยไอเฮียอีฟ
โอ้ยอะไรเนี่ย
ไออีฟ
อ้าว
ไออีฟ มึงใส่ถังออกซิเจนในที่อันนี้ทำไม
เกิดอะไรขึ้น
ฮะ
โอ้ย
หมอไปนี่ไง
ขึ้นเรือไป
ไปแล้วไปแล้ว
ทำไมเกิด
อ้าวถูกไปไม่ใช่เหรอ
ไออีฟมึงใส่ถังออกซิเจนอันนี้มันจะระเบิด
ไม่ถูก
อ้าวผิดผังแล้วเนี่ย
อ่ะกูรู้ตัวการกูรู้ตัวการทำให้กัปตันช็อกแล้ว
รอ
เชียโดนระเบิดอัดหน้า
แต่
มึงใส่ถัง
อ้าว
ประเด็นคือ
ออกซิเจนไว้ในที่ซ่อมเรือทำไม
มีใครไปซ่อมมีใครไปซ่อม airlock ไหมคะ airlock
ผมซ่อม generator แป๊บนึงครับ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
generator
Welding Tool ใส่แอใส่ออกซิเจนไม่ได้ครับ
น่าจะความเสียหาย
ดีนะหมอมีเกราะส่วนตัวแล้วหมอ
อ่ะเอางี้นะ
รอด <chuckles>
จ่าไป
หมอเรียกเกาะจากไหน
จ่าขอไปเก็บแร่คนเดียวแล้วกันในเมื่อเราพึ่งช่างไม่ได้
แป๊บนึง
นี่ไง
แร่อยู่ใต้ท้องเรือเป๊ะเลย มีสามอันแต่ว่ามันต้องว่ายเข้าถ้ำอีกอันหนึ่ง
ท้อง โอเค
จะว่ายเข้าได้หรือเปล่า
น่าจะได้อยู่แล้ว
นี่ขึ้นไปอีกนิดก็มีอีกอันหนึ่งนะ
อ่าฮะโอเค
เอ๊ะอ๋อเหมือนเครื่องจะพังใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่
ช่างไฟกับช่างเครื่องเนี่ยช่วยเคลียร์เรือให้มันเรียบร้อยด้วยนะครับแล้วก็ใช้อุปกรณ์ให้มันถูกๆด้วย
ได้ครับผม
แล้วนี่ใส่ผิดใช่ไหมเนี่ย ที่เสียงอะไรวะ
พลทหารอาร์มคุณเช็คพลังงานด้วยนะว่ามันพอที่จะ
อ๋อยังพอครับแต่ว่าจะต้องเปลี่ยนแล้วอีกแป๊บหนึ่ง ยังพอแต่ว่าต่อสู้ตอนนี้ยังครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนฟิลพลังงานรอบที่2ก่อน
เชี่ย มันอยู่ใกล้โขดหินอย่างนี้แม่งน่ากลัว น่ากลัวแม่งเรือดำน้ำจะทับอีกรอบ
ไม่ปลายมันติดโขดหินข้างหน้าอยู่ไม่ต้องกลัว
อ๋อ
7%
ต้องขอโทษจ่าหยิบผิดหยิบผิดป๋อง
คุณไม่ต้องขอโทษผมหรอกคุณขอโทษพ่อแม่ที่ส่งคุณเรียนเถอะ
แต่กัปตันกระเด็นไปสองรอบเลยเมื่อกี้
คือตอนแรกเข้าใจว่าหยิบกระป๋องไม่ถูกแล้วก็เลยโลกเลย
งงมาก ใครออกมาจากเรือคะ
ผมครับ
ออกมาทำไม
อ่ะทาง
นิกลงมาอีก ว่ายลงมา
อ่าฮะ
ลงมาอีกนะ
มันจะมีทางเข้าอ่ะ พอลงไปเสร็จเลี้ยวไปทางขวามือ
นี่ลงตรงๆเลยนะลงตรงๆเลยนะ
อ่าถ้าเกิดมีทางเลี้ยวขวาก็เลี้ยวขวาเลย ขวาขวา
ขวา อาจจะโอ้โหเยอะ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 
เออแล้วก็ไต่ตามทางไปสรุป อีฟเจอก่อน
ไอ้เฮียอีฟ
เฮ้ย
อะไรอีฟ
เดี๋ยวนะใส่ถูกแล้วนะ
ไอ้อีฟมึงใส่ผิด
ใส่ถูกแล้วนะ
ใส่ถูกก็เฮียแล้วอันนี้ใส่ออกซิเจน
กลัวแล้วครับ
พลาสมาคัตเตอร์ใส่กับไอ้บัดดี้
พลาส มาคัตเตอร์ใส่ออกซิเจน
Plasma Cutter ใส่ออกซิเจน
เอ้า
เออใช่ไฟว่าคัตเตอร์ใส่ออกซิเจน
Welding Tool ใส่
ไออีฟมึง
เอ้าอีกแล้ว
Welding Tool ต้องใส่
ไออีฟ
Welding Tool ดิ
เดี๋ยวทุกคนฟังกูนะไออีฟมึงกลับเรือไป
<chuckles> ใจเย็นนะครับ
มึงไปนั่งเฉยๆบนเรือไป
เศร้าเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่ว่าใส่ถูกแล้ว
<chuckles>
อยากเห็นเลยว่าข้างล่างมีอะไรว่าระเบิดตุ้มตั้ม
เมื่อกี้
กัปตันหมดยังอ่ะ
มันสลับกันตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
เดี๋ยวระวังชนหินนะ
เฮ้ยอย่าบอกแล้วเมื่อกี้คือ
หมดยัง
เมื่อกี้คือ
กัปตัน
Welding Tool แล้วไปใส่ออกซิเจน
แร่หมดยัง
อ้าว
Plasma Cutter เอาไปใส่ Welding เฉยเลย
หมดแล้วแร่หมดแล้วกลับเรือได้
โอเค
จะขึ้นไปจอดท่าแล้ว
<chuckles>
เศร้าเลยเมื่อกี้แบบเฮ้ยจำได้เมื่อกี้สลับถูกแล้วนี่นะเออ
เฮีย
อีโวย
พลังงาน พลังงานธรรมชาตินิดนึงนะครับ
อี
กูต้องพึ่งกูต้องฝากชีวิตไว้กับช่างอย่างมึงเหรอ
ใช่แล้วจ้ะดูด้วยผม สถานะเต็มเต็มเปี่ยม
<chuckles>
แล้วทำไมพลาสมาคัตเตอร์มันว่างอยู่อันหนึ่งวะเนี่ย
เข้ากันมาหมดแล้วนะ น้องอาร์มเปลี่ยนไฟหมดแล้วเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ไปแล้ว
เดี๋ยว เช็คไฟอีกรอบ กลัวเหลือเกินช่วงนี้
อาร์มไปรีออกซิเจนด้วยนะ
รีออกซิเจนครับผม
ไม่เป็นไร
ขอเช็คแผงวงจรอีกรอบก่อน
หมอว่าหมอปลอดภัย
นี่
ด้านหลังโอเค
หมอผมพามาดูของเด็ด
เอาว่ารอบนี้หมอปลอดภัยแต่
โอ้
กัปตันกับจ่าโดนระเบิดไปคนละสองรอบแล้วมั้ง
โคตรเหี้ยแม่ง
รอไปรักษาที่ เอาโพสต์ทีเดียวแล้วกันนะ
ผมแนะนำไม่ต้องรักษาแม่งอ่ะ
<chuckles>
ทำไมจ่าโหดร้ายจังเลย
งั้นเปลี่ยนเป็นไม่ใช่คำแนะนำแล้วเป็นคำสั่งของจ่าห้ามรักษาแม่ง
<chuckles>
ไม่ได้นะเราจะเสียลูกเรือไปหนึ่งคน
อ่า เริ่มจากเปลี่ยนออกซิเจนก่อนโอเค
เมื่อกี้ต้อง รีบทำแต่ว่าสับใส่ถูกแล้วนะ
ถ้าใส่ถูกมันจะระเบิดเหรอคิดสิคิด
เตรียม
ระเบิด
คิดสิคิดสิ
<chuckles>
ระเบิด
คาปูชิโน่
ไอ้เหี้ย
เอสเปรสโซ
ไอ้เหี้ยต้องหวังพึ่ง
ตั้งแต่เล่นเกมนี้มาไม่เคยรู้เลยว่ามันระเบิดได้
มันระเบิดได้
อ่าช็อต
คือตั้งแต่
อ่า ช็อต
คือตั้งแต่เล่นเกมนี้มารู
ขับเลยแล้วเจ้าค่ะ
้แต่แรกว่าระเบิดแต่ไม่คิดว่ามีใครโง่ขนาดนั้น
ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าระเบิดได้
ขับเลยตลอดเจ้าค่ะ
ไอ้เชี่ย
อุ้ยแผลไฟไหม้เล็กน้อยใช่ไหม
ไม่แล้วประเด็นคือแม่งมันระเบิดใส่หน้าตัวเองนะคนอื่นแค่กระเด็นเล็กๆน้อยๆนะ คนที่เจ็บเกิดคือ
อ่ะ
เขาก็ไหม้เขาก็ไหม้อยู่นะเมื่อกี้เขาก็ไหม้อยู่นะ
เจ้าตัวคนเดียว ไม่แต่เลือดเต็มแล้วล่ะตอนเนี้ย
ช่างอีฟผมมีชุดให้
อ่าใช่ใช่
เออใช่ไหม มีแต่
เอาอีฟเลือดลดเยอะเลยเหรอ
นี่อะไรเนี่ย
ใช่เลือดหายไป25%ได้มั้ง เรากำลังจะ docking นะ
โอ้
อ่ะโอเค ถือ โอเค อ่ะเยี่ยมมากทุกคน ทรัพยากรเราใช้ไปน้อยด้วยรอบนี้ดีมาก
ผมว่าใช้เปลืองแปลกๆนะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยแม่งระเบิดหน้าไอ้เหี้ยน่าจะ
นิกโดนกี่ที
โดนทีเดียว
เขาโดนสองทีเลย เขาตก เขาตกใจมากเขานึกว่าปีไอเขานึกว่าไอ้
<laughs>
monster มันเข้ามาในเรือมันก็เอายิงตายหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs> เอาละครับคุณผู้ชมก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วสำหรับ Barotrauma EP ที่ 4 นี้นะครับ วันนี้เราก็ มีภารกิจง่ายๆนะครับ ขุดแร่แล้วก็ส่งคนและส่งของ 3 ภารกิจ แต่ถึงแม้ภารกิจจะง่ายๆ มันก็มีคนทำให้เกือบชิบหายได้เหมือนกันนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็น ใช่ครับ เราต้องฝากชีวิตไว้กับคนคนนั้น หวังว่าจะสนุกกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบ ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง TheOldMan ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ On the best เจอกันวัยรุ่น